สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำคลิปสั้นๆนะครับมาดูกันนะครับว่าคุณนะครับมีสัตว์ชนิดไหนนะครับเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับก็เคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนมีภูตนะครับหรือมีสัตว์ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์นะครับที่ตามติดนะครับคนนะครับเหมือนมีสายใยเชื่อมโยงนะครับหรือมีจิตเชื่อมโยงถึงกันนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลนะครับต่อการใช้ชีวิตส่งผลต่ออารมณ์นะครับส่งผลต่อนิสัยนะครับของคนคนนั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นการสนุกๆนะครับไม่ได้ pick a card นะครับก็ เรา วันนี้มีนะครับอัญมณีอัญมณีนะครับแปดเม็ดนะครับให้คุณเลือกนะครับก็ให้คุณใช้ intuition ของคุณเลยนะครับเลือกอัญมณีนะครับสีไหนที่ดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดนะครับแถวบนนะครับหนึ่งถึงสี่นะครับแถวล่างนะครับห้าถึงแปดนะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับแปดเม็ดนะครับให้คุณเลือกนะครับก็ คุณลองเลือกนะครับแล้วเรา ไปดูนะครับว่าสัตว์ชนิดไหนนะครับเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับตรง time stamp นะครับจะทำนะครับ แต่ละ เวลาแต่ละ อัญมณีนะครับหนึ่งถึงแปดให้ให้คุณนะครับลองไปไปดูตรงช่องคอมเมนต์นะครับจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับคลิปนี้ก็สนุกสนุกนะครับคลิปสั้นๆนะครับดูคลายเครียดนะครับก็ลองไปดูกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกอัญมณีนะครับ เม็ดที่หนึ่งนะครับหรือหมายเลขหนึ่งนั้นครับ สัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับประจำตัวคุณนะครับเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับเรามาดูกันนะครับ คุณได้ Black Bear นะครับเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับได้คำว่า Guardian ด้วยนะครับ Gentle and wise protector give me your confidence and power help me protect the ones I love awaken my to my intuition and guide me นะครับสำหรับ คนที่เลือกอัญมณีหมายเลขหนึ่งนะครับเม็ดแรกนะครับสัตว์ผู้ที่ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับคือหมีดำนะครับคุณจะมีลักษณะนิสัยนะครับที่ อ่อนโยนนะครับอ่อนโยนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเออเป็นคนที่มีความรักความอดอุ่นนะครับเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับจริงๆนะครับภายในลึกๆของคุณนะครับเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะครับเป็นคนอ่อนโยนนะครับแต่ภายนอกของคุณดูน่าเกรงขามนะครับดูดุดันนะครับดูแบบดูน่ากลัวครับมันคือความสมดุลนะครับของ ของความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนนะครับภายในคุณนะครับถ้าคนภายนอกไม่รู้จักคุณนะครับก็จะดูคุณนิ่งๆนะครับขรึมๆนะครับดูแบบดูลึกลับนะครับดูซับซ้อนนะครับดูน่าค้นหานะครับแต่ถ้าใครได้อยู่ใกล้ๆคุณนะครับหรือรู้จักคุณจริงๆนะครับคุณจะ เห็นถึงความจริงใจของคุณความอ่อนโยนของคุณนะครับคุณมาพร้อมนะครับความช่างคิดช่างฝันนะครับมาพร้อม intuition นะครับมาพร้อมสติปัญญานะครับต่างๆพร้อมพละกำลังที่แข็งแรงนะครับอาจจะเป็น สปิริตนะครับของ Black Bear นี้ก็ได้นะครับหมีดำนะครับถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวนะครับคุณก็จะรักลูกรักครอบครัวของคุณหรือเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงนะครับคุณเป็นคนชอบสันโดษนะครับเออเป็นคนชอบสันโดษจริงๆแล้วแบบชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่านะครับหรืออยู่กับคนรักของคุณมากกว่านะครับแล้วก็ ความฝันต่างๆของคุณนะครับอาจจะเป็นสัญญาณนะครับหรืออาจจะเป็นสัญชาตญาณของคุณนะครับในการ guideline นะครับในการนำเส้นทางชีวิตของคุณนะครับแล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจนะครับในในสิ่งที่ตัวเองทำมีความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยที่จะกลัวอะไรด้วยซ้ำนะครับรู้ว่าตัวเองทำอะไรรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นน่ะจะสามารถนะครับประสบความสำเร็จได้นะครับนั่นก็คือนะครับสัตว์ผู้พิทักษ์ของคนนะครับคนที่เลือกอัญมณีนะครับ เม็ดที่หนึ่งนะครับนั่นคือ Black Bear นะครับผู้พิทักษ์นะครับและคุณก็ยังเป็นผู้พิทักษ์ด้วยนะครับจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์จิตวิญญาณของนักปกป้องนะครับจิตวิญญาณของ ผู้ดูแลนะครับธรรมชาตินะครับสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนี้นะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกอัญมณีนะครับหมายเลขสองนะครับหรือวงที่สองนะครับเม็ดที่สองนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับ Cat นะครับว่า independent นะครับ Cat นะครับคุณเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยนะครับร่าเริงนะครับสง่างามนะครับวางตัวดีกริยานะครับท่าทางท่วงท่าต่างๆของคุณนะครับดูมั่นใจนะครับในตัวเองนะครับมุ่งมั่นนะครับเป็นคนที่สนุกสนานนะครับใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะครับแต่ในมุมหนึ่งนะครับคุณก็เป็นคนที่เลือกคบนะครับเลือกคบเพื่อนเลือกสังคมของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ชอบนะครับ ที่จะเข้าสังคมด้วยนะครับแต่ก็เลือกนะครับที่จะคบใครนะครับคุณเป็นคนที่ ลึกลับนะครับเป็นคนลึกลับนะครับเป็นคนที่บางทีก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะครับหรือไม่ได้เปิดนิสัยนะครับใจคอกับใครง่ายๆนะครับหรือเลือกที่จะ คบเลือกที่จะแบบศึกษาเรียนรู้กับคนอื่นนะครับแล้วคุณเป็นคนที่มีเอ่อ intuition นะครับแข็งแรงมากเลยนะครับหรือบางคนอาจจะมีเซนส์สัญชาตญาณนะครับที่ติดตัวมานะครับสำหรับคุณนะครับบางคนนะครับเอ่ออาจจะเห็นนะครับแบบ อีกโลกหนึ่งของโลกคู่ขนานก็ได้นะครับสายตาเฉียบแหลมนะครับสายตาเฉียบคมนะครับสามารถอ่านขาดทุกสถานการณ์นะครับสามารถมองคนออกนะครับสามารถมองสถานการณ์ต่างๆได้ออกนะครับหรือเป็นคนที่ อาจจะมีนะครับอะไรเร้นลับนะครับน่าค้นหานะครับอยู่ในตัวคุณนะครับคุณเป็นคนที่แบบยังไงอะ ชิลๆกับตัวเองอะครับไม่เขาเรียกว่าสามารถที่จะ เอาตัวเองรอดได้ในทุกสถานการณ์ที่ผ่านผ่านมาเปรียบเสมือนคุณแมวครับเก้าชีวิตนะครับที่เราพูดที่เราแบบพูดพูดกันนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าคุณนะครับจะจะสามารถเอาตัวรอดได้จากทุกสถานการณ์นะครับที่คุณได้ ได้เจอหรือได้ผ่านมานะครับแล้วคุณก็เชื่อมั่นนะครับในตัวเองด้วยนะครับนั่นคือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับอ๋อนะครับแมวนะครับรถไอติมมานะครับเสียงเหมือนโดเรมอนเลยนะครับ <laughs> ก็สำหรับ คนที่เลือกกองที่สองนะครับแมวคือสัญลักษณ์ของคุณนะครับให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองให้เชื่อ intuition ของตัวเองนะครับหรือเซนส์ต่างๆของคุณนะครับจะพาคุณนะครับให้ ให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วสร้างนะครับความสำเร็จในชีวิตของคุณได้นะครับคุณเป็นนักเยียวยานะครับคุณเป็น healer นะครับ energy ของคุณนะครับหรือพลังงานของคุณนะครับเปรียบเสมือนคุณนะครับก็คือผู้พิทักษ์ของของคนอื่นเหมือนกันนะครับคุณต้องช่วยเหลือคนอื่นนะครับต้องช่วยเหลือครอบครัวของคุณอะไรแบบนี้นะครับนั่นก็คือแมวนะครับที่เป็นผู้พิทักษ์ของคนที่เลือกอัญมณีนะครับ เม็ดที่สองนะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกอัญมณีนะครับเม็ดที่สามนะครับเรามาดูดีกว่านะครับสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับคือสัตว์ชนิดใดนะครับ ว้าว dragon นะครับสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับคือ dragon นะครับ supernatural นะครับเหนือธรรมชาตินะครับพลังเหนือธรรมชาตินะครับคุณเป็นคนที่ศักยภาพของคุณนะครับมีเยอะมากเลยนะครับมังกรนะครับเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะครับสัญลักษณ์ของกษัตริย์นะครับหรือราชินีนะครับถ้าตามประวัติของจีนอะไรแบบนั้นนะครับเป็นแบบสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับสัตว์นำโชคนะครับผู้พิทักษ์ของคุณนะครับคุณสามารถนะครับคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาคุณเป็นคนที่มีเอ่อ การควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับคุณเป็นคนที่มีไฟมี passion นะครับต่างๆนะครับแล้วคุณเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ด้วยนะครับที่แบบ หลายๆนะครับภพชาตินะครับได้สะสมมานะครับแล้วคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศาสตร์นะครับเวทมนต์นะครับศาสตร์ในเรื่องของอาจจะเป็นแม่มดนะครับหรือ element ต่างๆนะครับดินน้ำลมไฟนะครับเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับคุณจะสนใจเป็นอย่างมากนะครับหรือคุณอาจจะชอบนะครับมังกรมากๆเลยก็ได้นะครับคนกองนี้นะครับคุณมาพร้อมปีกนะครับมันทรงพลังนะครับเปรียบเสมือนศักยภาพของคุณนะครับมือของคุณนะครับ คุณสามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้นะครับคุณสามารถพาตัวเองนะครับให้ไปซบให้ไปพบกับความสำเร็จของชีวิตได้นะครับคุณเป็นคนที่ เอ่ออาจจะมี intuition นะครับหรือสติปัญญาของคุณนะครับที่สะสมมาสะสมมานะครับ หลายๆภพชาติของคุณแล้วนะครับสัตว์มังกรนะครับที่เป็นผู้พิทักษ์ของคุณนะครับจะ จะให้ความสำเร็จนะครับในสิ่งที่คุณทำนะครับ ให้ความอดทนนะครับ ให้ความกล้าหาญนะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะได้รับนะครับยศนะครับ ได้รับเหมือนการแต่งตั้งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ หงส์เหนือมังกรนะครับ อะไรแบบนั้นนะครับ คุณอาจจะเป็น เอ่อ energy ของคนที่เป็นใหญ่เป็นโตครับอืมนั่นคือคุณนะครับ สัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณคือมังกรนะครับ สำหรับคนที่เลือก ใบที่สามนี้นะครับ ก็ส่งผลในเรื่องของสติปัญญานะครับ ความคิดการอ่าน intuition นะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆ The Magician นะครับ ที่สามารถควบคุมนะครับธาตุทั้งสี่ได้ด้วยนะครับคือ you can shape shift at will นะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือปรับตัวนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ คุณจะค้นพบความสำเร็จนะครับ ถ้าคุณได้ได้เลือกนะครับ มังกรเป็นผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ ก็นี้น่าจะเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ คนที่เลือกอัญมณี เลขที่สามนะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกอัญมณีนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ สัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ เป็นสัตว์ชนิดใดนะครับ พรังคอนนะครับ หรือแอนทิโลปนะครับ หรือจะเรียกละมั่งก็ได้นะครับ เป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ แล้วก็มีคำว่า action นะครับ คุณเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะครับ คุณเป็นคนที่กระฉับกระเฉงนะครับ เป็นคนที่แบบคล่องแคล่วว่องไวนะครับ คิดไวทำไวนะครับ คิดแล้วก็คือจะทำเลยนะครับ เป็นคนที่มีเอ่อ sense นะครับเอ่อเหมือนตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ รับรู้หรือรู้สึกนะครับ เรื่องราวต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือมีความ sensitive นะครับ มีความระแวดระวังตัวนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คุณสามารถเชื่อมโยงนะครับ กับจิตใจนะครับ หรือกับตัวตนภายในของคุณได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่า เอ่อ intuition ของคุณนะครับ บางคนนะครับมีจะบอกว่าหูทิพตาทิพย์อย่างนั้นมันก็ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็อาจจะมีนะครับ คุณเป็นคนที่สามารถนะครับ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ เอาตัวรอดนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่ออาจจะบางคนอาจจะผ่านเหตุการณ์หรือผ่านสถานการณ์นะครับ ที่เฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้ว แต่ก็รอดมาได้นะครับ คุณนะครับได้รับการปกป้องนะครับจาก Antelope นะครับ แล้วก็คุณเป็นคนที่เอ่อ อาจจะเป็นรูปร่างเล็กๆนะครับ สันทัดด้วยก็ได้นะครับ เป็นคนที่แบบ ตาสวยนะครับ หน้าคมนะครับ อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ ความรับผิดชอบต่างๆของคุณนะครับ การงานต่างๆของคุณนะครับ คุณสามารถจัดการนะครับได้นะครับ ทำงานเร็วนะครับ ทำอะไรเร็วรวดเร็วนะครับ นั่นคือข้อดีของคุณนะครับ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ มีความมั่นใจนะครับ มีอิสระนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ระวังอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ อืม ก็น่าจะเป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คุณนะครับ ข้อความนะครับของ Antelope นะครับ สัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณก็จะบอกกับคุณว่าเขาจะคอยนะครับ นำเส้นทางของคุณนะครับให้ให้ประสบความสำเร็จนะครับคอยนำเส้นทางนะครับคุณให้ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับอุปสรรคต่างๆของคุณก็ขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับว่าคุณจะผ่านไปได้นะครับนั่นคือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับสำสำหรับคนที่เลือกอัญมณีนะครับ เม็ดที่สี่นะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกอัญมณีหมายเลขห้านะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับ Dolphin นะครับปลาโลมานะครับอืม prey นะครับคุณเป็นคนที่นะครับอาจจะได้รับอิทธิพลนะครับของสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับเป็นคนที่สนุกสนานนะครับเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสนะครับเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับแบบโซเชียลมีเดียนี้แบบคุณอาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยก็ได้นะครับแชทนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระนะครับใช้ชีวิตได้อย่างแบบที่ตัวเองต้องการนะครับเหมือนเป็นจิตวิญญาณอิสระเป็นจิตวิญญาณของนักเดินทางนะครับนักค้นหานะครับ เป้าหมายนะครับของชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี คลื่นสมองนะครับหรือความคิดสติปัญญานะครับที่เฉียบแหลมนะครับเฉียบคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนมองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับชอบชอบให้คนอื่นอยู่ใกล้นะครับใครอยู่ใกล้คุณก็สนุกสนานนะครับเพราะเป็น energy นะครับที่ส่งออกมาจากตัวคุณเลยนะครับแล้วก็เป็นคนนะครับที่มั่นใจนะครับในตัวเองนะครับเมื่อคุณแบบ รู้สึกว่าตอนไหนคุณจะต้องมั่นใจครับคุณแค่หายใจเข้าแล้วคุณบอกว่าคุณทำได้นะครับมันมันก็ทำได้จริงๆนะครับเหมือน I can do อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ คุณใช้ชีวิตไปตาม intuition ของคุณคุณใช้ชีวิตไปตามสิ่งที่คุณอยากจะใช้คุณใช้ชีวิตไปตามอารมณ์ของคุณนะครับแล้วคุณเหมือนแบบไปได้เรื่อยๆเลยอะครับชีวิตคุณนะครับเหมือน energy ของคุณแบบไหลไปตามแบบความสนุกนะครับของคุณนะครับคุณอาจจะเป็นคนขี้เล่นนะครับเป็นคนชอบแกล้งคนอื่นด้วยนะครับเพราะอยากจะให้เขานะครับมีความสุขนะครับเมื่ออยู่ใกล้ๆคุณนะครับคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของตัวของคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลาครับเป็นคนที่อาจจะหน้าเด็ก หน้าเด็กด้วยก็ได้นะครับเออแล้วก็เป็นคนที่แบบคล่องแคล่วนะครับว่องไวนะครับอืมอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำนะครับชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำนะครับหรือหรือคุณบางคนนะครับจินตนาการว่าอยากเป็นนางเงือกนะครับ <laughs> อยาก อยากเป็นนางเงือกอะไรอย่างนั้นเป็นนางเงือกในเงือกนะครับเอออยากอยู่ในน้ำนะครับว่ายน้ำนะครับเอออะไรแบบนั้นนะครับสำหรับ คนเลือกอัญมณีหมายเลขห้านะครับคุณอาจจะได้รับอิทธิพลนะครับของสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณที่เป็นปลาวาฬเออปลาโลมาก็ได้นะครับแล้วก็ intuition นะครับสัญชาตญาณเซนส์ของคุณนะครับอาจจะมาในเรื่องของการทำสมาธินะครับได้นิ่งนะครับเหมือนเข้าสมาธิได้ได้ดีนะครับหรือเป็น พลังจิตนะครับของคุณน่าจะแข็งแรงนะครับถ้าคุณฝึกเยอะๆนะครับสำหรับคนที่เลือกอัญมณีนะครับเม็ดที่ห้านี้นะครับ ปลาโลมานะครับก็คือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกอัญมณีนะครับ หมายเลขหกนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสัตว์ชนิดใดนะครับเป็น สัตว์ผู้พิทักษ์นะครับของคุณนะครับ อัญมณีหมายเลขหก โห คุณได้ Eagle นะครับ Mastery นะครับ อืม นกอินทรีนะครับ คือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ มาพร้อมสติปัญญานะครับ มาพร้อม wisdom นะครับ ผู้ปัญญาต่างๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของระดับ spirituality นะครับที่สูงนะครับ จิตวิญญาณนะครับ คุณกำลังเดินทางนะครับ ตามจิตวิญญาณ ตามสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ คุณศึกษาค้นหานะครับ ความต้องการนะครับ หรือ life purpose ของตัวเองนะครับ คุณนะครับได้รับอิทธิพลนะครับ ในเรื่องของ การสื่อสารการเจรจาต่างๆนะครับ สายตาที่เฉียบแหลมนะครับ สายตาที่เฉียบคมนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ มองกันไกลนะครับ ได้ได้รับอิทธิพลตรงนี้ในเรื่องของการมองกันไกลนะครับ ในในเรื่องของ จิตวิญญาณต่างๆนะครับ แล้วก็ การค้นหานะครับศักยภาพของตัวตนภายในของคุณนะครับ คุณเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะครับ ว่องไวนะครับ เป็นคนที่ ดูดุไหมนะครับ ดูดุด้วยสายตาของคุณมากกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบนิ่งๆนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ถือตัวนะครับ หรือ หรือเป็นคนที่เอ่อยังไงอะ รักอิสระนะครับ รักอิสระมากๆเลยนะครับ เอออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเลยด้วยซ้ำนะครับ ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะครับ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ สันโดษนะครับ ให้อารมณ์แบบนั้นนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็นกอินทรีนะครับ เป็น เป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนี้นะครับ มาพร้อมความแข็งแกร่งนะครับ มาพร้อมศักยภาพนะครับ หรือความสามารถที่ที่เหลือล้นนะครับจริงๆแล้วนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่มีแบบพละกำลังเยอะมากเลยนะครับ แม้ว่าจะตัวเล็กนะครับ หรือแบบไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ แต่คุณแบบมีมีแรงมีกำลังนะครับ เยอะมากมายเลยนะครับ You are on a special spiritual journey beyond the sky นะครับ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของการนะครับ เดินทางตามจิตวิญญาณของตัวเองนะครับ คุณกำลังเดินทางนะครับ ศึกษากำลังเรียนรู้กำลังหาองค์ความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณอยู่ด้วยนะครับสำหรับ คนนะครับที่เลือกอัญมณีนะครับ เม็ดที่หกนี้นะครับ นกอินทรีนะครับ คือ สัตว์ผู้พิทักษ์ประจำตัวคุณนะครับ ความปราดเปรื่อง ความฉลาดนะครับ แล้วก็สายตานะครับ อ่านขาดนะครับ ในทุกสถานการณ์นะครับ แล้วอาจจะเป็นคนที่ เรียนเก่งนะครับ ศึกษานะครับ อะไรได้ได้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ได้อย่างง่ายดายนะครับ หรืออ่านหนังสือแป๊บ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 นะครับ ก็เข้าหัวแล้วก็จำแล้วด้วยนะครับสำหรับ คนที่เลือกเม็ดที่หกนี้นะครับ นกอินทรีคือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกอัญมณีหมายเลขเจ็ดนะครับ สัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ เป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ Sea Otter นะครับ คุณได้นากทะเลนะครับ น่ารักเชียวนะครับ Happiness นะครับ คุณเป็นคนที่นะครับ อชอบศึกษานะครับ ชอบเรียนรู้นะครับ เหมือนเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับ เป็นคนแบบอยู่ไม่นิ่งนะครับ เป็นคนที่แบบ ชอบทำนู่นทำนี่นะครับ ชอบหยิบนู่นหยิบนี่นะครับ ชอบแบบเหมือนเป็นคนที่สงสัยนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ เหมือนเป็นคนแบบโลกๆเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบอบอุ่นนะครับ เป็นคนที่จริงๆแล้วสัญชาตญาณของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณนะครับ เป็นคนที่สนุกสนานนะครับ รักแบบความอิสระนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เอ็นดูนะครับ เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ จริงใจทั้งต่อตัวเองนะครับ แล้วก็ต่อผู้อื่นนะครับ ชอบที่จะ ชอบที่จะแบบให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับ แล้วก็คุณนะครับเป็น คนที่นะครับ ขี้สงสัยนะครับ เป็นคนที่ชอบผจญภัยนะครับ แต่แต่ไม่เอาตัวเองนะครับ ไปอยู่ในสถานที่อันตรายอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความรักนะครับ คุณเป็นคนที่เลือกที่จะรักนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเป็นคู่รักที่ดีด้วยนะครับ เป็นคู่รักที่ซื่อสัตย์นะครับ เป็นเป็นคนรักที่จริงใจนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับเอ่อชอบนะครับที่จะเล่นกับเด็กนะครับ ชอบที่จะแกล้งเด็กนะครับ แล้วก็ เป็นคนทำอะไรเร็วๆนะครับอืมเป็นคนที่แบบ ถามว่าหวงของไหมก็อาจจะมีหวงของบ้างนะครับเออเป็นคนที่หวงนะครับของของตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ยังไงอะเป็นคนที่แบบ ดูจริงใจอะครับดูจริงใจนะครับ อารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่าในบางครั้งในบางสถานการณ์อารมณ์เสียนะครับ แต่คุณก็แบบ เย็นลงได้เร็วนะครับเออคุณอาจจะได้รับอิทธิพลนะครับของนากทะเลมาก็ได้นะครับ นั่นก็คือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ คนที่เลือกอัญมณีหมายเลขเจ็ดนะครับ น่ารักเลยนะครับ นากทะเลหรือบางคนนะครับเลี้ยงนากอยู่นะครับ หรือบางคนนะครับอยากจะเลี้ยงนากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่คุณเป็นคนที่แบบปล่อยวางอะไรได้ง่าย ๆด้วยนะครับ คุณเลือกที่จะมองนะครับในมุมมองนะครับของชีวิตที่ที่ที่แบบไม่ทำให้ตัวเองแบบทุกข์ใจอะไรแบบนั้น หรือเป็นคนที่มีการมองโลกในแง่ดีนะครับ นั่นคือนะครับสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่เลือกไพ่เลือกอัญมณีใบที่เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกอัญมณีนะครับเม็ดที่แปดนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ เป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ Rams นะครับหรือแกะนะครับ อันนี้ไม่ใช่แกะบ้านนะครับ เป็นแกะแบบต่างประเทศนะครับอืม perseverance นะครับ คุณนะครับเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะครับ คุณเป็นคนที่มีความภาคเพียรความพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆนะครับ คุณเป็นคนที่ ดูนิ่งๆนะครับแต่ทำอะไรรวดเร็วนะครับเป็นทำอะไรเป็นคนที่ทำอะไรคล่องตัวนะครับเป็นคนที่ร่างกายนะครับเป็น energy ของผู้ชายด้วยก็ได้นะครับดูร่างกายแข็งแรงนะครับมีมัดกล้ามนะครับมัสเซลนะครับหรือเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ชอบการออกกำลังกายนะครับการวิ่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะครับเยอะแยะเลยนะครับคุณสามารถเอาตัวรอดนะครับต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับคุณมีจิตใจนะครับที่แข็งแกร่งนะครับจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับจิตใจที่อดทนนะครับหรือบางคนอาจจะมีนะครับการ เซนส์สัมผัสนะครับในเรื่องของการดมกลิ่นนะครับรับรู้กลิ่นอะไรอย่างนั้นได้ดีนะครับคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับต่ออุปสรรคนะครับต่อโชคชะตานะครับให้ energy เหมือน คล้ายๆของราศีมังกรนะครับเออเหมือนราศีมังกรเลยนะครับเป็นคนที่แบบจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับจะต้องที่จะพาตัวเองนะครับยกระดับนะครับหรือพัฒนาตัวเองนะครับให้ชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับคุณผ่านนะครับอะไรต่างๆมาเยอะแล้วนะครับคุณนะครับมองเห็นอนาคตของตัวเองมองเห็นนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในชีวิตของคุณนะครับสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับคือแกะนะครับสำหรับอัญมณีหมายเลขแปดนี้นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับแกะคือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับก็ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าเจออะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่คุณจะสามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับด้วยตัวคุณเองด้วยความคิดด้วยสติปัญญาของคุณนะครับด้วยความอดทนนะครับด้วยความภาคเพียรนะครับด้วย ด้วยอะไรต่างๆของคุณนะครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะครับนั่นคือสัตว์ผู้พิทักษ์ของคุณนะครับ